อย่าปล่อยให้มะเร็งเต้านมฆ่าชีวิตคุณ รู้หรือไม่ว่าประกันสังคมมอบสิทธิพิเศษ ให้ผู้หญิงไทย ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมฟรี นี่ไม่ใช่แค่ข่าวดีแต่เป็นโอกาสทองที่จะดูแลสุขภาพของคุณอย่างทันท่วงที และลดความเสี่ยงจากโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไทยเป็นอันดับต้นๆ ข่าวดีที่หลายคนอาจมองข้ามไป สำนักงานประกันสังคมใจดีมอบสิทธิพิเศษ ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปสามารถเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ฟรี ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยแต่รู้ไหมว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อสุขภาพของคุณเอง หลายคนอาจคิดว่า ฉันยังเด็ก ฉันแข็งแรง ฉันไม่มีประวัติครอบครัว เลยมองข้ามความสำคัญของการตรวจคัดกรองแต่ความจริงแล้วมะเร็งเต้านมคือภัยเงียบที่คืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดข้อมูลจาก International Agency for Research on Cancer ไอ เอ ซี ภายใต้องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ระบุชัดเจนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คศ สองพันยี่สิบสอง อัตราการเกิดมะเร็งเต้านมในผู้หญิงไทยสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ คนต่อประชากรแสนคน ตัวเลขนี้กำลังบอกอะไร นั่นคือผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือมีสุขภาพดีแค่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะอย่าง ยิ่งผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มที่พบผู้ป่วยมากที่สุด แต่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป แม้ว่าอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงที่อายุน้อยกว่านั้นจะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆจะช่วยให้ตรวจพบความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ซึ่งเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้สูงมาก ทำไมการตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้นถึงสำคัญ โอกาสหายขาดสูง ยิ่งตรวจพบเร็วเท่าไหร่โอกาสในการรักษาให้หายขาดก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ค่าใช้จ่ายในการรักษาน้อยกว่า การรักษาในระยะเริ่มต้นมักจะใช้เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน และมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าการรักษาในระยะลุกลาม คุณภาพชีวิตดีกว่า การรักษาในระยะเริ่มต้นมักจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย และจิตใจน้อยกว่าทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขได้เร็วขึ้น แล้วใครบ้างที่มีสิทธิ์เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมฟรีจากประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป รายละเอียดการตรวจ อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี เข้ารับการตรวจทุก สอง ปี อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป เข้ารับการตรวจ หนึ่ง ครั้งต่อปี ขั้นตอนง่ายๆในการใช้สิทธิ์ แสดงบัตรประชาชนของคุณที่สถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ตรวจสุขภาพประจำปี กับประกันสังคมคุณสามารถใช้สิทธินี้ได้ตลอดทั้งปีโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ตามเงื่อนไขอายุที่กล่าวมาข้างต้น ตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม sso dot go dot th สงสัยมีคำถาม เข้าชมเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้ที่ sso dot go dot th โทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมฟรีจากประกันสังคมนั้น ยังไม่ครอบคลุมเพียงพอ โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจ หรือระยะเวลาในการรอคอยผลตรวจที่อาจจะนานเกินไปคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณมีประสบการณ์ในการใช้สิทธิตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมจากประกันสังคมหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์กันได้เลย